าน
แล้วใครมาเนี่ย
อ่าอะไรนะ เพชรบ้านแพงเนาะเออนะคะ
ฉันได้จำได้ เลยจำผิดเลย
ต้องไปซื้อกลุ่มปิดเอานะ
ขอบคุณครับ
เพราะเขาเพราะเขาขายกลุ่มปิดเนาะเราอาจจะไลฟ์ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวทุเรียนนะ แม่ปีนเก็บเองนะ ปีนเก็บทุเรียนเองนะ
คุยกับแม่ชนด
แม่นะ โอ้อยากเห็นคลิปขอบคุณครับ ขอบคุณครับหลานแม่นะ
หลานแม่
ไม่ใช่นะเห็นเข้ามาป้วนเปี้ยนเป็นว่าหลานแม่ หน้าคล้าย
<laughs> น่าคล้ายๆด้วย
ๆอ๋ออยากเต้นให้ดูเหรอเขาอยากอยากเต้นจือบอเหรอลูก กล้องยายอยู่ไหนฮะ อ่าอยู่นี่อ่ะกล้องไหนไม่รู้ อ่ะมองกล้องวัด
มองกล้องก่อน
ขอบคุณครับแม่ครับ อ่าหนูจะเต้นเหรอลูก อ่ะกล้องคุณยาย
อยากให้ดูเด็กคนนี้อยากให้ดูเด็กคนนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเด็กน้อยคนนี้
กล้องแม่อยู่นี่ นี่กล้องแม่อยู่นี่ อาจารย์โทรศัพท์ไม่ได้แล้ว อือ
ที่ยืนข้างๆแม่ชนด
อ่าลูกหลานต่อไป
เขาอยากเต้น
คนมาด้วยกันในคนนี้จำได้ มาด้วยกันใช่ไหมจ้า มาห้าคนเลยโอ้ยมาเยอะดีขอบคุณครับ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย นะเฝ้าคิดถึงอยู่ นั่นน่ะเป็นเดือนแล้วเพราะเมื่อคืน เมื่อคืนมีเราสังหรณ์ว่าแม่จะมาเออฉันก็เลยนอนไม่ค่อยหลับ นะครับเอามาด้วยกัน
ช่างพูด
เอาหลานมาด้วยกันโอเค นอนไม่หลับเหมือนกันอันนั้นจะเป็นช่วงอายุของแม่นอนไม่หลับ แม่ชอบเพลงไหน ชอบเพลงไหน ชอบเพลงไหน แม่เขียนมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพลง เอาแม่เถียงกันให้จบเลย เอาแม่อยากฟังเพลงอะไร เอาบอกเอาบอกอ่ะเสื้อแดงบอก หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวอุ้ยแม่ทันเลยอ่ะแม่เกิดทันเลยอ่ะ แม่ดูตลอดเลยแม่ ดูทุกคืนเลยนะโอเค
เออ
เอาแบนฟอหล่อเฟี้ยวเหรอ
แว้นฟอหล่อเฟี้ยว
หลานอีกคนนึงหลานแล้วเนี่ยอ๋อ ขอบคุณครับ อหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยแม่เต้นท่าแว้นหน่อยเต้นท่าแว้น ไม่ไหวโอเค ไม่ไหวไม่ไหวเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ยหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวมองหน้าด้วยสิรูปหล่อจริงนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางชัน เมื่อวานแว้นไปบางชัน สาวๆงงงานถามเลยอั้นใช่ไหมเนี่ย ร้องให้จบ ตอนร้องมันไม่จบมันจำไม่ได้ มันจำไม่ได้ฮะ ไปถึงระยองแล้วน้ำมันหมดก่อน ไม่ถึง ขอไม่ยกเนี่ยเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวลองให้จบไปฟัง อ่ะหนูลูกใครอ่ะ
เลยถามอยู่นั่นนะ
ติด ติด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 แล้วให้มาอะไร ก็เอาโฉนดมาแลก โฉนดที่คุยไว้ขอบคุณครับเอามา นั่งคุยเหนื่อยกว่าร้องเพลงอย่างเนี้ย ขอบคุณครับเปิดกระเป๋าตังค์แล้วให้อะไรไม่รู้ บัตรจำนำไม่เอามั้ย มีคนแจ้งให้อยู่
บัตรจำนำไม่เอานะ
ขอบคุณครับให้ค่าอะไรเนี่ย
คุณลุงก็มายืนบังมิดกล้องหนูเลยวะ
ให้ค่าอะไร ให้ค่าคิดถึง
ค่ะคิดถึง
ค่ารักเอง
ค่ะรักเอง
วันเกิดก็ไม่ได้ไป
หอมมือไปหนึ่งกลุ่ม
ฮะ นี่พี่ดูมุมกล้องวงการการแสดงละครน่ะ ของจริงอ่ะก็นะ เออ พาขมิ้นมาก็ไม่บอก
แม่มือมันก็ไม่นะ อันหอมแม่
อ่ะ อีกสักเพลงแล้วกันนะติดรอไม่ใช่ไม่ใช่
หอมมือแม่เขา
แรงใจหน้าจอ
แรงใจก็มาติดรอก็มาเหรอวันนี้โอ้วันนี้เพลงตัวเองนะ แม่คอมเมนต์มันไม่ขึ้นจริงๆนะแม่นะใครที่มอบอ่ะ แม่แม่แจ้งหน้าไลฟ์มาแล้วมันไม่ขึ้นน่ะทำไงดีอ่ะ
เหนื่อยเท่าไร
ทัก inbox หนูมาแล้วกันเนาะ
ได้นอนก็หายไม่บ่น แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หายผ่านเดือนผ่านวัน เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเกิด บากบั่นทำงาน ทุกวันไม่เคยแน่นาย โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจ มันคงเสมอ จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมี
เพลงสุดท้ายแล้วเนี่ย
ข้างทาง
ไม่รู้เนี่ย
ไม่พลั้งเพล
เพลงสุดท้ายแล้วนะ
อเพราะรู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้
เพลงสุดท้ายแล้วเนี่ย
ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้นี่คือแรงใจ ก่อนคมตาน้องเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย
ป้านกเข้าไปข้างหลังแล้วเหรอ
สักวันเถิดนา
ป้านกเข้าไปข้างหลัง ป้านกเข้าไปแล้วเหรอ
บนตาคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ
เอาอะไรอะ เอาแม่ ใกล้ถึงแล้ว
เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ
มียอดเท่าไหร่นะ สามพัน
คนนี้ไม่คือแรงใจ
สองพันเจ็ดร้อยนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์มันไม่มา
คนตานอน
ก็เลยไม่รู้ยอดแล้วตอนนี้
เคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดหนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถิดหนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้
ให้พี่อ้อยวิ่งไปให้
จะไปพร้อม คนในจอ
รองเท้าใส่ยากนะแม่ รองเท้าหนูอะ รองเท้าหนูอยู่ข้างๆ
ขอบคุณครับ แดนเซอร์มีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองแม่สิบสอง
เอาแล้ว